Facebook Fanpage Ver.Smartphone ตอนที่ 18 สอนสร้างโฆษณา Facebook แบบ Conversion บนเว็บไซต์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนการสร้างโฆษณานะครับแบบ Conversion บนเว็บไซต์นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดไอขวามือบนได้เลยนะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series Line Official Account Series นะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Facebook Ad Manager ได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับผมจะ Copy Playlist นะครับไว้ด้านล่างของ Description ตรงนี้นะครับ สามารถไปกดดูได้นะครับว่าใช้งานอย่างไงนะครับ แล้วจะมีคลิปรายละเอียดอีกเยอะมากๆตามมานะจ๊ะ โอเค เพื่อนๆก็กดนะครับ เลือกเพจที่เราต้องการ ที่จะสร้างโฆษณาได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ให้กดขวามือล่างสุดเลย จะมีปุ่มสีเขียวนะครับ เป็นรูปตัวบวกนะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เมนูที่ 5 นะ conversion บนเว็บไซต์นะครับ เป็นรูปโลกนั่นเอง ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะจ้ารอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึง เพราะว่าโปรแกรมมันมีการใช้งานประมวลผลแรมในคอมในมือถือนะครับ เยอะอยู่นะจ๊ะ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้าต่างของการเลือกภาพแล้วเราก็สามารถเลือกรูปได้นะครับ กดเปลี่ยนรูปนะครับ กดม้วนฟิล์มนะจ๊ะ แล้วเราก็เลือกรูปไปนะครับ ซึ่งรูปที่ขนาดพอเหมาะในการสร้างโฆษณานะครับ ก็คือ 1080 คูณ 1080 พิกเซลนั่นเอง เหมาะสำหรับในการยิงโฆษณาใน Instagram ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ หรือเพื่อนๆจะสามารถสร้างเทมเพลตก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีคลิปย่อยมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ ให้กดขวามือด้านล่างสุดได้เลย จะเป็นลูกศรนะครับ ทางขวามือนะ กดเข้าไป ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเพิ่มเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ นะจ้า เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ไอ้พวกการเตือนสีแดงๆก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งนะครับ พาดหัวนะครับ ข้อความหลักนะครับ ตำแหน่งการจัดวางนะครับ ซึ่งก็จะมีคลิปย่อยอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดขวามือล่างสุดได้เลยนะครับ จะเป็นลูกศรนะครับ กดเข้าไป เพื่อไปสู่เมนูของการ ตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีคลิปย่อยมาอีกนะครับ เพราะว่ามันมีความละเอียดสูงเลยนะครับ ปรับแต่งได้เยอะมากๆนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กด ขวามือล่างเช่นเคยนะครับ จะเป็นหน้าต่างของการตั้งค่างบประมาณและกำหนดเวลานั่นเอง ก็เลือกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยยิงโฆษณาบนคอมพิวเตอร์จะหวาน มากๆเลยในเมนูนี้นะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมดูตรงนี้นะครับ การนำส่งนะครับล่างสุดนะฮะ กดเข้าไปนะครับ จะมีเมนูย่อยอีกเยอะเลยนะครับ เราสามารถเลือกกำหนดได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถเลือกแบบ impression ก็ได้นะครับนะ โอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดติ๊กถูกขวามือด้านบนนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะจบของการ ตั้งค่างบประมาณแล้วก็กำหนดเวลานะครับ เพื่อนๆสามารถ กด ขวามือด้านล่างสุดที่เป็นติ๊กถูกนะครับ เพื่อทำการจบการสร้างโฆษณาได้เลยนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ